สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรีวิวรถ ซูซูกิ เออร์ติก้า นะคะ ซูซูกิ เออร์ติก้า ตัวนี้รู้สึกจะเป็น 2016 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.4 นะคะ เครื่อง 1,400 เนาะ เครื่อง 1,400 แล้วก็ภายในจะเป็นสีเบจ แล้วเป็น กึ่ง SUV เนาะ เป็นมินินะคะ เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ มีทั้งหมด 7 ที่นั่ง มี2แถว 3 แถวเนาะ 2 แถวเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีแถวที่3ด้วย อันนี้เหมาะสำหรับครอบครัวนะ ครอบครัวขนาดเล็กเนาะ ภายในสวยและก็สะอาดมาก สะอาดจริงๆนะคะ สะอาดจริงๆอ่ะ ตัวนี้จะเป็นรถ ปี 57 เนาะ ปี 57 ขอโทษที ปี 2013 เนาะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ 4 สูบ 95 แรงม้านะคะ ตัวนี้ รถบำรุงรักษาตลอด รถนะคะ ตัวนี้เข้าเช็คตามระยะนะคะ เข้าเช็คตามระยะตลอดนะคะ นี่ มี warranty นะคะ รับประกันด้วย มี warranty การรับประกัน รถเข้าสู่ตลอดนะคะ รถเข้าสู่ตลอด เนี่ยค่ะ มี รถลูกค้าเข้า ตามระยะนะ แล้วก็จะมีการเช็คระยะตลอดนะคะ ตัวนี้จะเรียกว่า ซูซูกิ เออร์ติก้า นะคะ ซูซูกิ เออร์ติก้า ที่เข้ามานั่งข้างในก่อนนี่ก็ข้างนอกนี้อากาศร้อนนิดนึง <laughs> ร้อนนิดนึง ขยบนิดนึง นะคะ ก็ เพื่อนๆก็จะเห็นพวงมาลัยนะคะ จะเป็นเครื่องเสียง พวงมาลัยจะเป็นหน้าจอ นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ เป็นมัลติฟังชันนะ พวงมาลัยควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ค่ะ เกียร์จะเป็นออโต้ มี shift lock ด้วยนะคะ เบรกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะคะ แอร์นะคะ มีช่องเสียบ ที่ชาร์จแบตนะคะ ที่ชาร์จแบต แล้วก็ USB นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์แบ็กนะคะ แอร์แบ็กของเขาจะเป็นแอร์แบ็กคู่นะคะ แอร์แบ็กคู่ ความสะดวกสบายก็จะมีแก้วน้ำ สำหรับ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ภายในจะสวยมาก ตัวนี้จะเป็นกระจกนะคะ เป็น ล็อกแบบ2ชั้นเนาะ ของ ซูซูกินะคะ จะเน้นโครงสร้าง เน้นความปลอดภัยนะคะ ของผู้โดยสารของลูกค้าเป็นหลักนะคะ จะเป็นช่วงล่างที่มีเหล็กนะคะ เหล็กแข็งนะคะ แผ่นเดียวเนาะ ตัวนี้ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง แอร์ นะคะ มาดูข้างหน้ากัน อันนี้จะเป็นซูซูกิเออร์ติก้านะคะ ปี 2013 เนาะตัวนี้สีดำ เออร์ติก้า สวยมาก โคมไฟหน้าเห็นไหมคะ สวยนะคะมีไฟตัดหมอกนะคะ ลืมบอกไปตัวนี้จะเป็นตัว ซูซูกิเออร์ติก้าตัว GX นะคะ GX ก็คือเป็นตัวท็อปเลยนะ ก็ซูซูกินี่ก็จะทำมา รถ ไม่ค่อยเยอะนะคะ เน้น เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นมีล้ออลอยนี่จะเป็นขนาด 17 นิ้วนะคะ ล้ออลอยขนาด 17 นิ้วนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ LED ก็สวยมาก อันนี้ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารก็จะกว้างมากเลย อันนี้แถวที่2นะคะ แถวที่2อันนี้เบาะจะสะอาดมากเลยนะคะ เป็นสีขาวนะคะ มี เนี่ยค่ะ ช่องแอร์แถวที่2ให้ด้วยนะคะ จากแถวแรกเนาะ จากแถวแรกจะส่งมา แถวที่2นี่ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้านั่งข้างหลังแล้วลูกค้าจะ เย็นสบายไหม เย็นมาก อันนี้จะเป็นเบาะแถวที่2นะคะ เวลาเราพับลงไป อันนี้จะมีเบาะ อันนี้คือเราพับเก็บนะคะสำหรับต้องการพื้นที่เก็บสัมภาระหรือว่า แถวที่2ไม่ค่อยได้นั่ง ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เราก็พับลงไปได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราต้องการนั่งเนี่ย เราก็ ดันขึ้นไปได้นะคะ ดันขึ้นไปได้อันนี้นะคะ ซูซูกิเออร์ติก้านะคะ 2013 ราคาตัวนี้อยู่ที่ 290,000 บาทนะคะ 290,000 มีเซ็นเซอร์หลังให้2จุดนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์หลัง2จุด สวยมากค่ะ นี่ตัวจะพับเบาะให้ดู เอาพับเบาะอันนี้สมมติว่าเราจะเอา แถวที่3ขึ้นไป รถลูกค้าใช้น้อยค่ะ ดันขึ้นไป ไอ้ดูสิ นี่เห็นไหมคะ นั่งได้สบายนะคะ แถวที่3เดี๋ยวจะลองเอาเบาะแถวที่2ขึ้นมา เห็นไหมคะ แถวตัวอยู่แถวที่3นะ มองไปข้างหน้านี่ก็จะสบาย มันจะเป็นแบบเหมือนในโรงหนังนะ เป็น แถวข้างล่างแล้วก็ปรับระดับขึ้นมานะ มันก็จะมีวิสัยทัศน์ ที่ดีนะคะ เวลามองออกไป เวลานั่งไปค่ะ ก็กว้างขวางนะคะ ยอมรับว่ากว้างมากของซูซูกิเออร์ติก้ามีพื้นที่สำหรับเข่า นะคะ สมมติว่าแถวเนี่ยเขาเอนมา แบบแถวที่สองก็เอนมาได้เยอะนะ แล้วเขาก็จะนั่งสบายมากนะคะ โอเค วิดีโอนี้ก็ตั้งใจรีวิวให้พี่ชายนะคะ เพราะว่าพี่ชายสนใจอยู่นะคะ พี่ชายนะคะ เนี่ยจะกว้างมาก สำหรับรถครอบครัวนะคะ ราคาที่ จับต้องได้เนาะ 290,000 เนี่ย ถ้าเป็น เรามองหารถสักคันนะคะ ในยุคโควิด หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ผ่อนสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ มองหารถที่ สภาพดีเนาะ ค่ะ อันนี้รับประกันนะคะ หลังการขายว่า รับประกันหลังการขายนะคะ เหมือนรถใหม่เลยนะคะ เพราะว่ารถของเราอ่ะมีการนำรถเข้าเช็คระยะตลอด แล้วก็รับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะคะ ตัวนี้ โอนทันทีนะคะ กรณีซื้อสดโอนเล่มให้ทันที ถ้าหากลูกค้าที่ต้องการทำสัญญาเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ก็ เป็น สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ อย่างละ4ชุดนะคะ statement เตรียมไว้ก็ได้6เดือนย้อนหลังนะคะ เอกสารยืนยันที่มาของรายได้นะคะ ก็คือ สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือน ถ้าเป็นอาชีพอิสระก็ มีหน้าร้านที่ชัดเจนเนาะมี ถ้าเป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนก็มีใบจดทะเบียนนะคะ จดทะเบียน ให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นเกษตรกรก็มีเล่มเขียวเนาะมีเล่มเขียว เราก็จะมีเล่มเขียวแล้วก็ มีหน้างานให้ checker ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบได้อย่างนี้ค่ะ สมมติเกษตรกรเราไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองทำอย่างไร เราอาจจะไปเช่า เราเช่าอยู่เช่าเจ้าของ อยู่ไม่ใช่ที่ดินของเรา เราก็นำสัญญาเช่าค่ะ มาแนบนะคะ ว่าเป็นอาชีพเกษตรกรเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วน อายุการทำงานของพนักงานบริษัท ก็น่าจะ1ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่า6เดือนนะคะ ก็คือถ้าเราอะทำงานบริษัท น่าจะอยู่ที่3เดือน6เดือนถึง1ปีนะคะ เตรียมความพร้อมก่อน ทำสัญญานะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้าก็ สามารถเข้ามาดูรถที่เต็นท์555 คาได้ ลูกค้าสามารถเช็คเครดิตบูโรของตนเองเนาะด้วยตนเองได้นะคะ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวคือเรามีบริการเนาะ ก็คือเช็คเครดิตบูโรให้ลูกค้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าต้องเซ็นยินยอมให้เราตรวจเช็คด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าต้องระวังเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะ หรือถ้าหากลูกค้าอยากจะ ตรวจเช็คเครดิตบูโรด้วยตนเองได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าเข้าไปตรวจเช็คเครดิตบูโรได้ด้วยตนเองนะคะ ที่ธนาคารหรือว่าตามสาขาที่เขาแจ้งไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะเช็คเครดิตบูโรเนี่ยง่ายๆค่ะ ก็คือเขาจะส่งมาให้เราทางอีเมล หรือว่าทางไปรษณีย์เป็นเอกสารลับนะคะ ก็ถ้าเช็คเครดิตบูโรผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ของธนาคารเนี่ยก็จะมีธนาคารกรุงไทย ทั่วไปอะเกียรตินาคินหรือว่า เดี๋ยวนี้น่าจะทุกธนาคารน่าจะทุกแอปแล้วนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่150 บาท ก็คือเราเช็คตัวเอง เช็คความพร้อมตัวเองก่อนรับรถก่อนออกรถ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถูกต้องไหมคะ แล้วก็ เราจะได้ไม่ต้องสงสัยแล้วก็จะไม่ต้อง กลัวว่าเอ้ยเอกสารของเราเนี่ยค่ะ ข้อมูลของเรานะคะ จะมีใครเอาไปทำอะไรหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ตู่ก็แนะนำนะคะ โอเค มาดูรถกันต่อ ออกมาแล้ว เรามันเบาะแถวที่สองก็จะนั่งสบายมากนะคะ เบาะแถวที่สองก็เลื่อนไป เนี่ยค่ะ เอนได้นอนได้ สบายมาก สบายมาก ถ้าพี่ชายจะซื้อจริงๆแนะนำให้พี่ชายซื้อทันทีนะคะตัวนี้290,000ชิวๆเบาๆมากเลย นะคะ ลืมบอกไปค่ะ ก็คือยอดจัด ของรถแต่ละรุ่นแต่ละปีเนี่ย มันต้องเช็คกับทางธนาคารนะคะ ว่ารถปีเนี้ย รุ่นเนี้ยคือจัดได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าประวัติ ดี นะคะ มันจะมีแบ่งคือเขาจะมีลูกค้าที่เคยมีประวัติแล้วนะเขาจะมีเครดิตของเราอยู่เนาะ ทางธนาคารนะเขาก็ตรวจเช็คว่า ของเราเนี่ยควรจะ อยู่ในลูกค้ากลุ่มไหนหรือว่าจัดรถได้ราคาเท่าไหร่เนี่ยค่ะเขาก็จะแจ้งเราอีกทีเนาะส่วนรถคันนี้นะคะ ซูซูกิเออร์ติก้านะคะ 2013 ตัวนี้ราคาตั้งไว้ที่ 290,000 บาทนะคะ 290,000 บาท เป็นสีดำนะคะ สีดำ สวยมากๆนะคะ สวยมากๆ ตัวนี้เรา ต่อภาษีให้นะคะ รับประกันนะคะ ประกันภัยชั้น 1ชั้น 2ชั้น 3นะคะ แล้วแต่รุ่นของรถนะคะ ประกันชั้น 1ภาษีพรบนะคะ รับรองเลยว่า เราต่อให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับ ซูซูกิเออร์ติก้า 2013 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมที่เต็นท์ตอง 5 นะคะ ติดกับศูนย์รถยนต์ซูซูกิพะเยานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ